อืมกินน้ำหมด
สวัสดีครับ พบกับช่องอะไรนะ
ใบเตยแฟมิลี่ครับ
ใบเตยแฟมิลี่เออ
วันนี้พาช้างมาเดินเล่นครับ
นี่นะครับ ไม่ได้เดินเล่นพาช้างมากินน้ำไหม
อ๋อ
รู้ไอ้บอลล่อไหม นี่นะครับ
ช่วงนี้ก็ให้กินหญ้าไปเรื่อยๆนะครับกว่าจะถึงนะครับ
นี่นะครับ น้องตัวเล็กนะครับ นี่ก็ควานหลงนะครับ นี่เราก็จะพาน้องไปกิน น้ำนะครับ พาแม่ใบเตยไปกินน้ำนะครับ นี่นะครับ นี่ เจ้าตัวเล็กนะครับ
เล่น
น้อง
กล้องครับ
อะไรเกาะน้องใบบัว
น้องบัวครับ
ใจเย็นๆนะครับ อย่ารีบแหลนนะครับ น้องใบบัว น้องใบบัวรีบแหลนนะครับ
ก็
นี่นะครับ
ถ่ายไปเลยกันถ่ายไปเลย ถ่าย
ไปเลยไปเลยอย่ายังออกมาให้ข้างๆหินแน่หินมันลายนะ
กินยาแล้ว หมดแล้วครับ
นี่นะครับ แล้วก็จะพาน้องใบบัวไป กินน้ำนะครับ นี่นะครับ พูดนะครับ
รักว่าอาหารเขามา
ว่าไงใคร
ไปลักอยู่ห้องบักหลง
ฮะ
ก็ไปลักหัวอาหารบักหลงมา
โอ้ ก็จะสั่นๆหน่อยๆนะครับ เดิน อย่าเตะหินมากนะครับ น้องใบบัว
อ๋อ
นะครับ ได้ หนึ่งเดือนกี่วันนะครับนี่ หนึ่งเดือนน่าจะประมาณสองถึงสามวันนี่แหละครับเอ้ย น่าจะอาทิตย์หนึ่งแล้วเดือนหนึ่งเดือนกับอาทิตย์หนึ่งนะครับ อายุของน้อง ใบบัวนะครับ นี่ นี่ก็ แม่ใบบัว น้องอันนี้ชื่อแม่เขาชื่อใบเตยนะครับ นี่
กินยาดีเลย น้ำมาผูกกันอยู่
โอ้หาอะไรตรงไหน
ผูกเราก็ต้องเฝ้า คือมันไปข้ออยู่นี่
อืม ตีโดนหน้าลูกนะใบเตย เจ้าจิ๋วนะครับเจ้าจิ๋วแม่ก็ดันนะครับแม่ก็ดัน ดันให้ลูก
โอ้ย
เออเดินค่อยๆน้อย จะวิ่งอย่างเดียวเลยน้องใบบัวนี่ เดินค่อยๆหน่อยน้องใบบัว ชิมแล้วก็ชิมแล้วก็ชิม ดูนะครับ ดูตูดนะครับเดินตุ้ยนุ้ยมากเลยนะครับถ่ายต๊อกแต๊กต๊อกแต๊กเลยนะครับตูด เดินค่อยๆน้อยควาน เดี๋ยวน้องเตะหิน เล็บจะบาด เล็บจะเพิงนะครับ กลัวน้องเล็บเพิงนะครับ น้องเขาก็จะไปอย่างเดียวเลยนะครับ แม่ก็กินหญ้าดีมากนะครับแม่ดู แม่ก็กินหญ้าดีมากเลย
คือมันถูกไป
ลูกก็จะไปอย่างเดียวเลย แม่ก็กินหญ้าดีมากครับ แม่เขาก็กินหญ้าดีมากเลย นี่ก็น้องใบบัวก็จะไปอย่างเดียวเลย ควันหลงครับควันหลง ไป
ตีโย
โอเคไปได้ น้องใบบัว ติ้ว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  เตะขาหลังเป็นด้วยนะครับนี่ จิ้มลิงจิ้มลิงจิ้ม นี่นะครับ เราก็จะ นี่พา น้องใบเตยมาเดินเล่นนะครับ แม่ใบเตย พามากินน้ำนะครับ เชือกแรก ลูกเชือกแรกนี่เป็นตัวผู้นะครับ ของแม่ใบเตยนี่ ลูกเชือกแรกเป็นตัวผู้นะครับ เชือกแรกเป็นตัวผู้ ชื่อน้องมงคล เกิดวันที่ห้าธันวา นี่น้องใบบัวเกิดวันที่ยี่สิบหกนะครับ ยี่สิบหกวันพระพอดีเลย มามาข้างหลัง
กินเหล้า
มีหมาข้างหลังนะครับ เขาจะเซียวๆดากหน่อย นี่นะครับ ก็ใกล้จะถึงที่กินน้ำแล้วนะครับ ใกล้จะถึงบ้านแล้วนะครับ เดินมาก็จะถึงบ้านแล้ว นี่ ไอเป้ไปเลยวะ ก็จะสะท้อนแสงนิดหนึ่งนะครับ ลงมา ไป เปิดน้ำ
ลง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  ลงหัว ลงหัวลงลงหัว เก็บหัวลง เก็บหัวลง
ได้ซ้ำนี่ละ
เก็บหัว
มันฆ่าลูก
ซักหัวครับเก็บหัวลง ฮะ
นี่นะครับ เฮ้ย อย่าไปแหงสั้น อย่าไปแหงสั้น มันสิสำลักน้ำ
หักล้อมันกินอยู่ มันกินอยู่ มันกินน้ำอยู่ไหม
นี่ครับ พาแม่ใบเตยมากินน้ำนะครับ ค่อยๆ ให้ทีละน้อย ให้ทีละน้อย เออ มันแม่มันกินน้ำก่อนนะ นี่นะครับ สำหรับคลิปนี้ก็ขอฝากไว้แค่นี้ก่อนนะครับ ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กด ซับสไครบ์ ให้ช่อง น้องใบเตย แฟมิลี่ด้วยนะครับ สวัสดีครับ